ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุวิมลสุขะ เป็นผู้นำอช ของตำบลห้วยแร้ง ก็ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอามาใช้ในครัวเรือนแล้วก็มาใช้ในชุมชนได้ ก็จะมีการปลูกผักสวนครัว ทำปุ๋ยหมัก แล้วก็แปรรูปผลไม้และสมุนไพรที่มีอยู่ในครัวเรือนของเราได้ แล้วก็มีการคัดแยกขยะบางส่วนแล้วก็เอาไปเป็นรายได้ แล้วก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในในตำบลและในชุมชน ก็มีการเข้าร่วมกับทางศาสนา แล้วก็สนับสนุนกีฬาต่อต้านยาเสพติด เพื่อทำให้ผู้สูงอายุทำให้เยาวชน ได้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความรักสามัคคีกัน แล้วก็ห่างไกลยาเสพติดได้ แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนการทำถุงยันชีพ เอาไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ ผู้ติดเตียง แล้วก็ผู้พิการ ผู้สูงอายุ บางครั้งที่เราเข้าไปเอาไปให้เขา เราจะเห็นรอยยิ้ม บางบางบางคนน่ะมีน้ำตาร้องไห้เลยก็มี เป็นทำให้รู้สึกว่า เออ เราก็มีเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เข้าไปช่วยเขาตรงนี้ ถึงจะทำไม่ได้มาก ก็จริง แต่เราก็ยังได้ช่วยเหลือเขาค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้รับรางวัลพระราชทาน เป็นรางวัลสูงสุดในชีวิตแล้วค่ะ แล้วก็จะเก็บความดีอันนี้ไว้ แล้วก็จะน้อมนำพระราชดำรินำมาใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ